ทุกวันอังคารพี่น้องผมทุกวันอังคารไอ้พระมาพระกายแล้วบ่นี่ กายแล้วเนาะครับเนาะพระคุณเจ้าเพิ่นได้กายไปแล้วพี่น้องผมกับย่ามเศร้าเศร้า พี่น้องผมทุกวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีจัดให้มองประจำของคุณยายมีแต่ขี่ม้าพี่น้องเพิ่นบ่นั่ง เพิ่นบ่นั่ง เพิ่นเลยไปนั่งมองอื่นนี่บ่าวมีว่าแล้ว ผู้ใดสิไปนั่งทับขี่ม้าเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว คุณยายคนเดิมนั่งแบกกระดิน จัดไป ได้บักเบอร์
บักนาวค่ะ
บักนาวอหย่างมาหน่วยใหญ่ทอหัวคนอยู่นี่
บักนาวสามละสิบ
บักนาวสอบละสิบ ผักกาดเฮียน บักเขียผักปลูกเองคุณแม่บางเฮาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เฝ้าเฝ้าเอาผู้พี่น้อง
เออ
เฝ้าเอาผู้ผู้ก็มี ผู้พี่น้องผม เป็นตลาดแบกาดินที่ผู้คนให้ความสนใจที่สุดของคุณยายคนนี้ เห็นบ่นั่งสุมหัวกันพี่น้องผมแต่ว่าทุกคนก็ป้องกันดีพี่น้องผมใส่มงใส่แมสเฮาบ่ต้องห่วงนะครับเด้อว่าเฮาสิเป็นโรคเป็นไข้ถ้าตาบ้านเฮาเราแม่นมาอีหยังล่ะพ่อใหญ่อันนี้ สอสนองพี่น้องผมกับฉายา ฮะ เอามาเอาหยังขึ้นว่า ว่าเอาเขาไปสีน้ำเนี่ยพอดีเอารถมา เพิ่นสิว่าบ่เป็นของแท้ทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะสอสนองพี่น้องผม ไป อันนี้ได้อีหยัง
เครื่องซื้อไว้
ได้ปลาบ่ครับ
จ้าย่านมันเบิด
<coughs> ยามันเบิดแมนอีหลีครับซาเบิดท่านที่บักโม่ด้วยละหาได้การพี่น้องผม จัดไป หึบ่แม่นบ่ โอ้หน่วยละเศร้าน้องสมบ่ อ๋อโอ้เพิ่นเขียนไว้ ว้าวมีบ่หูเหลียวพี่น้องเอ้ย นี่เขียนไว้อยู่หน่วยนี่หน่วยละสามสิบที่ซั่นน่ะ เขียนไว้หน่วยนี่พี่น้องผม
อันนี้นี่ก็เขียนไว้อยู่นี่นี่เห็นบ่นี่
โอ
หน่วยละซาว
้ยมันต้อง โอ้อันนี้หน่วยละเศร้าเนาะครับเนาะเอาชัดเจนพี่น้องว่ามีก็รอเรียนไปแต่ว่ามันเขียนไว้หน่วยนั่นหน่วยนั่นหน่วยเดียวสามสิบบาทมันต้องหุ้มด้วยทองคำพี่น้องเอ้ย หวีละพี่น้องผมหวีละ สามสิบอันนี้ปิ้งกบคือเก่าเดี๋ยวบ้ามี ได้ขออนุญาตไปแล้วเด้อครับเด้อว่าสิไปถ่ายทำอยู่ฟาร์มกบเพื่อนพี่น้องกบเป็นหมื่นตัวพี่น้องผม กบเป็นหมื่นตัวของแม่เป้นี่บ่ธรรมดา ก็คือว่าเดี๋ยวเขียงหมูเข้าไปเบิ่ง ทุกวันอังคารพี่น้องว่าตลาดน้อยก็สร้างยุคโควิดเพิ่นอยากเบิ่งแม่เป้เอ้ย เออมันหาเบิ่งใส่บ่ได้นั่นนะห้าสิบบาทพี่น้องผมถือบ่ถือคิดเบิ่งเอา
ตลาด ตลาดน้อยตลาดน้อย
ถือบ่ถือคิดเบิ่งเอา
พอกินพอกิน
แม่นครับแม่นครับปิ้งกบกับตำบักทั่ว
เรา
ปิ้งปลาดุกก็มี ปิ้งปลาดุกก็มีพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกก็มีจ้าฟาร์มยายอ้วนคือกัน
ฟาร์มยายอ้วนมาจากฟาร์มเฮาเลย ครับสะอาดปลอดภัยเดี๋ยวบ้ามีพาไปเบิ่งเพราะว่าจังซี่แล้วคนสิถาม ครับบ้าวดีเนี่ยบ้าวดีบ่มามื้อนี้บ้าวบีว่าหมู่บ้านมันเป็นมื้อโลกแตกว่าซั่น มันเป็นแนวใดสันที่โลกแตกนอนอยู่เบิดคืนก็บ่แตกนั่นไหม ปิ้งสุกแล้วพี่น้องเนาะปิ้งไก่อุ้ยหมูอีหยังคือใหญ่คักแท้
มกปลา
ฮะ
ปลาซีฟี่ปลานิ่น หมกปลานิลหมกปลานิน้
โอ ยหมกจักบาทครับ
เก้าบาท
โอ้หมกละยี่สิบบาทพี่น้องผมหมกละเศร้าหมกละยี่สิบ
ทุกอย่างเก้าบาทเด้
ทุกอย่างเศร้าบาทไข่อันนี้เป็นไข่ไก่ปลาเฮ้ออีหยังล่ะ
ไข่นกกระทา
โอ้เป็นไข่นกกระทาเศร้าบาทด้วยกันบ่
จ้า
เศร้าบาทแล้วก็เป็นเกี๊ยวทอดเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าเก้าบาทชุดละ
เป็นเกี๊ยวทอดเป็นอ่าผัดซีอิ๊ว
จ้า
ผัดซีอิ๊วก็มีโอ้แปลกไหมแม่ค้าไหมหน้าเก่า แม่ค้าไม่แต่หน้าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หันมาทางพี่ใส่อีกแล้วพี่น้องบาทนี่
ใส่ก็มีจ้ะ
ใส่อีกแล้วบ้าวเกาหลีบ้าวเกาหลีได้วิ่งใส่พี่น้องผมกินคักไหล ใส่ก็มี
มันบ่เอาดอกตอนมัน เอาแต่เนื้อ
ครับแม่ค้าท่านนี้ขายตัวหน่อยตัวใหญ่ขาดเบิดทุก วีกขาดเบิดทุกอังคาร บ่ต้องห่วงพี่น้องผม ขายดิบขายดีกว่าแม่ค้าคนนี้บ่มีอีกแล้ว
ไม่ไม่
เขียงหมูเพิ่น บ่
หนังแถม
ฟังทางนี่มีแต่หนังมันแม่นบ่
แม่น
โอ้ยแสดงว่าอย่างอื่นที่เด็ดๆเขาจะเอานี้บ่เลยดิซั่น
แม่น
โอ
เอาไป้เบิด มีตัวจักใจมี ดูแข็ง
เอาไปเบิดขนาดบ้ามีมาแตาเช้าแล้วดิพี่น้องเบิดแล้วพะนะ โอ้ยตายขายดีครับครับผมสวัสดีครับพี่น้อง บ้ามีว่าสิมาเอาเครื่องในร่วมไปลาบสู้พ่อใหญ่หาปันกิน เบิดเลย มีแต่สิ้น กับใส่ กับหนังมันก็พอได้กับตับมันมีอยู่ อยากได้หูมันนะ อยากได้หูมัน
ฟาร์ม
ไก่ตัวละร้อยห้าสิบห้าโพ่นพี่น้องผม
ครับ ขายถูกครับ บ้าน
ครับผม
บ้านเดียวกันครับ
บ้านเดียวกันขายกันกินนี่แหละพี่น้องผมยุคโควิดกันคนเฮาบ่ซอยกันมันสิไปซอยผู้ใดอยู่นี่
บ่ต้องเอาหลายเอาพอได้แบ่งปันกันกิน
ครับผม คันบ่ซอยกันสิไปซอยผู้ใดเนาะครับเนาะ
ครับ
ใส่กรอกแซ่บแซ่บของแม่กุล
บ่มี มีอยู่นะบ่มีบ่มีบ่เงินสิบเด้
โอ้ยหน่อไม้หวานพี่น้องเอ้ย
หวานหวาน
หน่อไม้หวานหวาน ของคุณแม่ผ้าเฮาเนาะครับเนาะอันนี้หมูอีหยังบุนี่
หมกไก่
หนีบ หนีบสแต็ปเปิ้ลไว้อย่างดีหมกไก่ลาบไก่บ้านพี่น้องผมผู้ใดบ่อยากซื้อเป็นตัวไปมาเอานี่ มาเอานี่ได้ของคุณแม่หนูเฮาอยากกินหน่อไม้
หมกเขียดนั่งโนหมกเขียดนั่งโนแต่แต่อันตั้งไฟกับเขียดก้มน้อย
เขียดอีโมตั้งไฟแบบนี้ละหอมใบตองเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นอีหยังครับสีเหลืองบักอือบ่ครับผม
มีกะทิ
เออเออเอาขอโทษหลายๆ
สวัสดีล่ะ
โอ้เป็นมีกะทิว่าสั่นพี่น้องโอ้ยเกิดมากก็เขาก็เคยพบเคยพ้อพี่น้องก็อย่าสิว่ากันเถอะ มีกะทิเขาเอิ้นผู้ใดเคยกินบ่นี่นะครับเรื่องรสชาติเป็นแนวใดพี่น้องผม บามีบ่เคยกินแต่ว่าฮู้ว่ามีผักติ้วนำ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่โลดเนาะครับเนาะ
ครับ เศร้ากินหยังเราบ่ว่าเท่าอยู่นี่
อ่าบามีบ้านบ่อือ ฮะ
ว่าเท่าเศร้ากินหยังเราบ่ยัน
จังว่าครับผมของหวานเลยครับเด้อ คุณแม่ซื้อกล้วยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
กล้วย โอ้ยมีกะทิพี่น้องบ้ามีบ่ฮู้บักทั่วดินขัว บักทุดินขัวก็มีนะครับเด้อนี่
ยายลืมเด้อ
อันนี้เป็นต้มไก่ละคันเดาว่าผิดน่าจะเป็นต้มไก่บ้าน โอ้มีกะทิพี่น้องอันนี้แกงไตปลาแม่นบ่ครับ แกงไตปลา อืม อืมเดี๋ยวเบิ่งชัดๆก่อน ขอดูชัดๆหน่อย อืมแกงไตปลาพี่น้องมีกะทิแกงไตปลาอันนี้ก็ขายด้วยนี่ ขาย
ทำเองค่ะเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทพี่น้องผม ใส่ได้ตั้งหลายโอ้เดี๋ยวขออนุญาตครับพอผู้ใหญ่
โอ้กระปูค่ะอู้
อู้อุ้ยปูปูนี่ขายยังไงครับผมเพิ่นแม่ค้าว่าท่านมาเนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งเสียวปูเอาปูเด้อ
กบก็มีตัวหนึง ปลาสดๆจ้ะปลา
บ้ามีเสียวปูให้ไปตำใส่บะขามปูกับกุ้งพี่น้องผมไม่ไม่เลยเดี๋ยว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 ญาติกันแล้วพี่น้องบาทนี่ อืมของดีมากไม่ไม่พี่น้องผมพอผู้ใหญ่เพิ่นเอามาตั้งปึกเรื่องเลิศ
ปลา
บ้ามีเสียวปูกุ้งกุ้ง กุ้งพี่น้อง
กระปูก็มีกระปูก็มี
สดสดไม่ไม่เลยเพราะก็ว่างปูลงหันพอผู้ใหญ่บวยย่างมาว่างปูลงรถ ถ้า ถ้าปะเตียนมาขายมั่ง เอาอยู่บ้ามีเสียวปูไปตำใส่บะขามได้การแน่นอนมือนี้ ปะทู เอากุ้งบ่เฮ้เอากุ้งไปพวกนี้สนองปล่อยบ่เนาะ
บ่ข่อยซื้อมา
เอาละพี่น้องมีการเฝ้ามีการเฝ้าคุกกันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องผมไผดีไผได้เด้อพี่น้องเด้อไม่นาสามหีดกันก็มีได้บาทนี่ นี่ หน่อไม้ บ้ามีเคยบอกว่าหน่อไม้ที่แซ่บที่สุดควรสิเป็นหน่อไม้อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ป่า
มันมันหอมตัวละต้มสุกไว้แล้วเออเออกูขายสิบบาทนึงดิบ่ขาย
หน่อไม้ไผ่ป่า แม่นครับ เทียบกันอุ้ยสิบบาทปานได้ฟรีพี่น้องเลย
กำละสิบยอดบักบัวปะอันละห้ากินหยังนะ
หน่อไม้ต้มแล้วพร้อมพร้อมกินพี่น้อง
ต้มแล้วเนาะมันต้มสิมาขายไหนอ๋อ
พร้อมกินพี่น้องผมนี่หน่อไม้ป่าความต่างต่าง เบิ่งเอาสังเกตเอาดอกบักเออดอกบักบวบไก่ดำก็มีบาทนี่
ไก่ยาตัวมันเป็นยาดิ
ไก่เกาเป็นยา
เป็นยาดินี่
ฮะ
มันเป็นยาดินี่ไก่ดำนี่
เป็นจังไดเป็นจังได
ไก่ขาวหมดแล้ว
เป็นจังไดจังวางซั่น เอาวะ
มันตัวใหญ่ตัวละร้อยหกสิบเลยขายสองตัว
โอ้ตัวละร้อยเท่าไหร่ซั่นนี่
อันนี้สิขายหาตัวนี้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทว่าซั่นพี่น้องผมไก่ดำ
ไก่ดำไก่
บ้ามีก็อุดหนุนดูที่ได้ไปต้มไปกินดูดูนั่นกับมาจากแถวหมู่นี่แหละพี่น้องหมกอันนี้น่าจะเป็นหมกปลาหมกไก่
หมกไก่หมกหน่อไม้ค่ะ
หมกไก่หมกหน่อไม้ป่นปลาพี่น้องผม
ปลาค้อน
ป่นปลาป่นปลาคอนบ่เป็นปลาคออันนี้สักคู่สีแดง สีแดงสีชมพูเนาะครับเป็นสักคู่อันนี้เป็นข้าวนมหมก
ข้าวนมหมก
ข้าวนมหมกพี่น้องผม
ข้าวนมเทียน
ข้าวนมเทียน คือว่าข้าวนมเทียนนี่เอง
ดกหนาบ่ตลาดไม่ท้อง
บ่มีค่อยมีคนครับผม
เอาได้ยาย
ค่าพี่น้อง ค่าก็ได้ขายพี่น้องผม
เมื่อวานกูตำน้ำพริกกินก็
ว่า
บักบดแซ่บเอ้ยคือแซ่บก็แต่ยาสั่นละค่ะให้ยาเฮ็ดไหน
อืม มันขี้ข้านเฮ็ดมันแสบเบิด เฮ็ดถึกถึก โอ้ยมันออกจังสี่เลยบ่เอ้ย หึมันออกจังสี่เลยพี่น้อง
เป็นจุกดึงก็เป็นจุกเป็นจุกเลย
ดึงเอาเป็นจุกเลย ป๊าดตอนซ่อนเขาเอิ้นเห็ดอีหยังล่ะครับนี่ เห็ดนางรมอืมไปพ่ออยู่โคกสูงอยู่ป่าเด้เนาะ
เฮ็ดเบียร์สรุปคันพอยกพอ
ครับถงถงเท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทได้บางหลายบาทนี่เป็นกิโลพี่น้องผม ป๊าดขายถือปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องผมอุ้ยตายบักทั่วปี บักทั่วดำ ตำ ตำบาทตำต้องไปกินกับ ปิ้งกบไม่ใช่อันนั้นคือปิ้งปลาดุกเนาะคุณแม่เนาะคุณยายรุ่นเฮาว่าจังซั่น อุ้ยดินนาวๆอยู่พี่น้องผมห้อมสีขาดแล้ว อือหือ
ห้ามสี่ขาดแล้วแม่นบ่
ครับห้อมสีขาดแล้วครับผมอืมสีขาดให้สีขาดกะ มันกะขาดคือเก่าแล้วครับผม
อ่า
ปลานิ่นกิโลละหกสิบบาท ถึกถึก
เย็บคุณเด้อ
โอเจ็ดบ่อ่าเจ็ดกะเจ็ดพี่น้องผม แล้วก็ เครื่องใส่เครื่องสอยเฮาคือเฮาพ่อมีอยู่พี่น้องผมเฮาพ่อมีอยู่นะพี่น้องเนาะเสียผ้าเฮา อ่ากระบอง กระบองพี่น้องผม อันละเศร้า ก็ยังต้องมีพี่น้องเอาไว้ดังไฟเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้ส้มก็ดี ขวดละสิบขวดละเศร้า
ยี่สิบบาทจ้ะ
ขวดละสิบบาทได้บ่หลายไก่ตัวหนึ่งพอดีนี่แกงบ่ต้องใส่หลาย
แกงแค่หนึ่งพอดีพอดี
พอดีคุณแม่เคยแกงใส่อยู่อันนี้บัก
มองแทน
บักม่วงแพนก็ยังได้การอยู่เด้อพี่น้องเด้อบักม่วงแพนเฮาผู้ใดบ่ทันได้กินถุงละเศร้าเนาะครับห้าสิบบ่หรือเศร้า
ถุงละเช้า
โอ้ยถุงละเศร้าปานใดฟรี สัวสิได้ถุงซ้ำนี่ปลาแดกเราก็ดีอยู่ตำแก้วห้อมสิเบิดแล้วพี่น้องหกถุง ตำคู่มือสี่กินคู่มือ อืมปลาแดกถุงละเศร้าบักเขียก็สี่สิบบาทถึงเศร้าบาทบุนี่สิบบาทได้บักหลายบักนาวสิบ
จ้ะ
บักนาวก็สิบ
บักหน้าว่ามีเม็ด
บักมะนาวไหลเม็ดอืมผักอีตูไปใส่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ผักร่วมบาทนี่ไปใส่ลาบงัวขัวไก่ โอ้ครบตัวนี่บาทนี่ เสียงนี่ธรรมดาพี่น้องมันอาทิตย์ละเที่ยคนกับหุ่มกันแน่บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง ยังได้การอยู่ เอาคุณแม่เด้ ได้หยังแล้ว ท่านได้หยังบ้าวเกาหลีกับเมียแล้วความโศกเศร้า ความบ่ม่วนบ่ซื่นมันก็มีมาเด้ ครับ อืม อืมสามสั้นนี่เอาไปย่างขออนุญาตจับ อืม เว้าพื้นข่อยนี่บ่ย่างแล้วต้มจุแจ่วเลยนั่นแล้วนี่ นี่
หกสิบจ้ะ
เอาพี่น้องผม ในที่สุด แม่ผู้ใหญ่เพิ่นก็มาขายแล้ว
จ้าเดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
กระปูหนึ่งใส่สาวด้วย
จ้า
นี่แม่
จ้า
จะเบิ่งคุณแม่ที่ยังไร
น้องไอ้ไปเอาถุงเรียนถุงน้องไอ้ยุสลาน่ะบอกแล้ว
เอาเอาพี่น้องผมกุ้งสดสด
ไป น้ำมันก็เส้นเถอะไว้ไว้
กุ้งสดสด
ถุงมัน
เอาญาติแล้วพี่น้องผมเพราะว่ามันจะมีพุทธผู้อยากได้เลยครับเด้อของหมูนี่ คือของมันได้มาไม่ไม่พี่น้องคัน มันจริงๆมันต้องเข้าแถวเอาเลยพี่น้องผมคันแบบนี้มันต้องเข้าแถวเอาเลย
ถุงถุงถุงขอบคุณค่ะ
เอาเอา เอาพี่น้องผม
แย่งผู้ใดค่ะแย่งไผ จ้า
ครับผมเอาเอา บ้ามีเสียสละพี่น้องคือสิบ่ได้กินดอกกระปูไม่ยี่นี่เอาเบิดกูโตแล้ววะ ไม่ยี่นี่ กระปูเอาเบิดกูโตแล้ว
เอาเอาสิไปตำใส่บักขาม
อืมบ้ามีก็ว่าสิไปตำใส่บักขามแต่ว่ากะเสียสละให้พ่อใหญ่หาปันซะ เออเอา นี่แหละพี่น้องของดีผู้ลงคนก็ได้มาใหม่ๆคือ
อันปลา
คือผู้ลงคนเพิ่นก็ฮอกก็ไปหามาแล้วมาปวงปูลงคนก็ญาติกันที่บาดมันเป็นของธรรมชาติ ขัดของที่มันมีอยู่สาอยู่บ่ของเฮาอยู่แล้วนี่ คนมันเห็นง่าย มันบ่เล่าใจมันบ่ชวนรับประทานแม่นบ่ล่ะคันมาเจอแบบนี้ปึ๊บหุ่ม ขนาดบ้ามีเว้าไว้ยังบ่ทันอยู่บ่อยมาเห็นบ่เห็นนำกันเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่ง
อันนี้ท่อนตัวนี่
อืม เบิดขาดพี่น้องผม
คนละหนอง
ขาดแน่นอน ครับผม เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่กัดตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวอ่าส่วนสิบอกให้รีวิวเอ่อร้านเดี๋ยวว่ามีจัดให้เลยครับเด้อ เดี๋ยวว่ามีจัดให้เบิ่งคร่าวๆกันไปก่อน เพราะว่าหลายสมาชิกหลายท่านเหลือเกินบอกว่ารีวิวร้านให้เบิ่งแน่ ว่ามีจัดพ่อคร่าวๆได้ซ้ำนี่ก่อน จัดพ่อคร่าวๆได้ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวเฮาเจอกันพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ